จะเล่าอย่างนี้ว่าเมื่อประมาณหลายวันก่อน มันจะมีข่าวข่าวหนึ่งที่ผมแอบเห็นมา ผมพูดเรื่องราวอันนี้ไปตั้งแต่ live stream ก่อนๆแต่มันอาจจะไม่ได้มีมีช่วงเวลาเหมาะเจาะแล้วกันที่จะได้พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในหัวข้อหัวข้อนั้น มีผู้จัดรายหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นผู้จัดงานของญี่ปุ่น เป็นอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งแล้วกันที่เขาจะเชิญนักร้องชื่อดังเข้ามาร้องเพลงในงานของเขานะครับ ทุกอย่างมันก็เป็นไปตามปกติเลย แต่ว่าก็เหมือนกับจะมีการเชิญนักร้องที่เขาร้องเพลงอีวาเกเลียนมั้งไปร้องเพลง แล้วก็ดูเหมือนกับว่านักร้องที่เขาร้องเพลงอีวาเกเลียนเนี่ยเขาก็ขอยกเลิกงานครับ เพราะว่าเขาเห็นว่าไอ้ภาพโปรโมทของงานอีเวนต์อีเวนต์เนี้ยมันดันเป็นภาพของ Generate เอ ไอ มันก็แสดงให้เห็นว่าเขา anti การใช้ เอ ไอ ก็ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไอ้เรื่องราวของ เอ ไอ เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่มีการพูดถึงอยู่เยอะมากๆเลยในช่วงหลังๆมาเนาะตั้งแต่ ChatGPT แม่งบูมขึ้นมา เอาจริงๆนะผมรู้สึกว่ามันเกลอด้วยอะไอ้คอนเทนต์ที่แม่งแบบพูดถึง เอ ไอ หรือแบบโอ้บนโลกใบนี้แม่งจะต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ นะมันมันเยอะจนเกินไปครับ หรือแม้กระทั่งคนที่เขามีอำนาจ น่าจะรู้เรื่องราวอะไรพวกนี้เยอะก็ออกมาพูดกันใหญ่เลยว่าจะเป็นแบบอีลอนมัสก์นะว่าอีลอนมัสก์มันจะสื่อออกมาประมาณนั้นว่าตอนนี้โลกยังไม่พร้อมสำหรับ เอ ไอ อะเนาะซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองคนจริงๆอะบางคนแม่งก็อาจจะมองว่า เอ ไอ แม่งเอ่อมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆในโลกอนาคตอะนะบางคนก็คิดว่าเดี๋ยว เอ ไอ จะยึดครองโลกตามหนังไซไฟอะไรแบบนั้นนะครับถ้าถามถึงคนทั่วไปครับส่วนใหญ่คนทั่วไปก็คิดถึงอะไรที่สะดวกสบายมากกว่าอยู่แล้วอะเนาะการมี เอ ไอ ที่คอยช่วยเราให้ทำตามเป้าหมายที่เราเอ่อต้องการเนี่ยได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมจริงๆ เอ ไอ มันก็ถือว่าเป็นเพื่อนคุยที่ดีนะมันจะมีไอ้โปรแกรม ChatGPT ใช่ไหมที่มันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเหมือนกับเป็นแอปพลิเคชันแอปพลิเคชันหนึ่งเลย จริงๆอ่ะ เอ ไอ มันดีมากเลย มันช่วยแบบว่าฝึกเราเออถ้าหากว่าเราใช้ประโยชน์จากมันในแง่มุมดีๆ มันก็ดีแหละครับ หลายๆอย่างนะไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษด้วยมันอาจจะสอนเราได้เกือบทุกภาษาบนโลกเลย พวกแบบเทคโนโลยีอะไรพวกนี้ครับมันก็มีเอาไว้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยปัจจัยที่ว่ามันจะช่วยเหลือมนุษย์ให้ทำอะไรได้ง่ายขึ้นนะครับแต่ว่าความกลัวมันก็มาแหละในเมื่ออะไรบางอย่างมาดูฉลาดเกินไป มันก็ทำให้ความน่ากลัวมันก็ตามมา สิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาเกรงกลัวกันก็มีการพูดถึงบ่อยมากเลยไอ้หัวข้อประมาณว่าโดนแย่งงานนะเนาะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับยุคสมัยก่อนหน้านี้นะครับเวลามันมีโรงงานอะไรสักอย่างหนึ่งมาเนี่ยก็จะมีการจ้างแรงงานถูกไหมแรงงานก็จะเข้าไปทำงานในโรงงาน ทีนี้เนี่ยพอเรามันมีพวกหุ่นยนต์เข้ามาในช่วงแรกๆนะครับผู้คนก็ก็แอนตี้หุ่นยนต์อะไรพวกนี้แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันแย่งงานเรา แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ผู้คนก็มีงานอย่างอื่นที่มันง่ายและมันสบายกว่า มันก็พัฒนาไปได้ไกลกว่าเดิมอยู่ดีอะเทคโนโลยีเนี่ยมันมีเอาไว้ช่วยเราครับแล้วก็ใช้งานมันให้ สุดความสามารถของมันเถอะ อย่างตัวของผมเองอย่างเงี้ยใช้ เอ ไอ นะ อันนี้ผมพูดตามตรงเลย เกี่ยวกับข้อมูลประวัติศาสตร์อะไรต่างๆ ผมก็ถาม เอ ไอ เอาเนี่ยแหละครับ ง่ายง่ายสุดๆไปเลยอีลอน มัสก์เขากลัวว่า เอ ไอ จะควบคุมไม่ได้ คนที่ฉลาดที่สุดในโลกเคยบอกว่าวิธีแก้ก็คือเราต้องฉลาดกว่า เอ ไอ คือตามแบบหนังไซไฟที่เราเห็นกันทั่วไปนะครับสมมติมันมีหุ่นยนต์อยู่ตัวหนึ่งเว้ยหุ่นยนต์ตัวนั้นใกล้พัง แล้วจู่ๆเนี่ยพอลาหุ่นยนต์ตัวนั้นใกล้พังเนี่ยมันก็เกิดไวรัสแดกเข้าจากที่เคยโปรแกรมเอาไว้ว่าอย่าทำร้ายมนุษย์ แล้วถ้าเกิดว่า เอ ไอ อ่ะโปรแกรมมันเสือกผิดเพี้ยนล่ะ การ control ของโค้ดแม่งกลายเป็นแบบผิดเพี้ยนจนกลายเป็นทำร้ายมนุษย์ขึ้นมาล่ะ ถึงคราวนั้นก็เป็นเหมือนในหนังปะการเรียนรู้ของ เอ ไอ คือการรวบรวมข้อมูลต่างๆในโลกผ่าน เอ ไอ อีกตัว หรือจากการเชื่อมเน็ตแล้วก็วิเคราะห์คำตอบนะครับ อย่างมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยการที่มันจะเรียนรู้อะไรต่างๆ ขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลา มนุษย์เนี่ยมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันไม่สามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้แบบทุกอย่างอยู่แล้วแหละ ในขณะที่ เอ ไอ เนี่ยมันมันค่อนข้างจะเป็นอะไรที่สมบูรณ์แบบมากกว่าในแง่มุมนี้ ณ ปัจจุบันเนี่ยนะเอาจริงส่วนใหญ่พ่อแม่แม่งก็ไม่ได้สอนลูกของตัวเองแล้วอะครับพ่อแม่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ให้ลูกอะแม่งเล่นโทรศัพท์มือถือไปส่วนตัวเองก็ไปทำงานอย่างอื่น ถ้าเป็นในรูปแบบนั้นเนี่ยอนาคตก็คงจะใกล้เคียงกันก็อาจจะเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนปล่อยลูกเอาไว้กับ เอ ไอ แล้ว เอ ไอ เนี่ยก็เป็นคนที่สอนลูก ตอนนี้ปัจจุบันมนุษย์ยังเป็นคนสอน เอ ไอ อยู่นะ แต่ถ้าถึงวันใดวันหนึ่งมาที่ เอ ไอ สอนความรู้นั้นให้กับมนุษย์ก็เป็นอะไรที่น่าน่ากลัวตามที่ว่ามาเลยครับ แล้วล่าสุดเนี่ยเอาจริงๆมันมีข่าวข่าวนี้ด้วยเว้ย คือตอนตอนนี้พวกคุณได้ยินข่าวไอ้ที่มันมีแท่งเหล็กโผล่ขึ้นมาในสถานที่แปลกๆ มันเป็นแท่งแท่งเหล็กใสๆอะคุณ มีทั้งคนเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อนะ บางคนแม่งบอกว่ามันเป็นเสาที่มนุษย์ต่างดาวแม่งเอามาปักเอาไว้อะถ้าเป็นในรูปแบบนี้นี่คือมันเหมือนมีสอง way ด้วยกันนะ way แรกก็คือเดี๋ยวสุดท้าย เอ ไอ นี่แหละมันจะเป็นคนที่ยึดครองโลกเองฮะไอเสาเสานั้นนะมันคือจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ มันมันฉลาดมากพอที่มันจะเริ่มวางแผนและวางแผนที่มันจะยึดครองโลกนะฮะมันก็เลยแอบทำเครื่องหมายอะไรแบบนั้นขึ้นมาแล้วก็ปลอมตัวมาเป็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวแต่จริงๆแล้วมันคือ เอ ไอ นั่นแหละเหมือนกับเริ่มปฏิบัติการของมันอย่างลับๆแหละหรือไม่ก็อีกแง่มุมหนึ่งเว้ยเป็นหนังแบบออกในแนวพระเอกเหมือนกันก็คือแบบไอ้เสาเสานั้นเป็นเสาของมนุษย์ต่างดาวไอ้เสาพวกนั้นเนี่ยมันก็เป็นเสาที่เหมือนกับทำขึ้นมาเพื่อที่จะเตือนเหล่าบรรดามนุษยชาติ หรือคนที่อยู่บนโลกว่าเดี๋ยวมึงโดนแน่นอน การที่มี เอ ไอ ในปัจจุบันนะครับมันก็ทำให้มนุษยชาติเนี่ยจะรอดพ้นจากการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวในครั้งนี้ <laughs> เฮ้ยทำไมพล็อตหนังมันออกมาได้หลายเรื่องวะอีก way นึงนะแม่งเป็น way ที่เลวร้ายที่สุดเลยครับก็คือจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยมันไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นหรอกมันไม่สามารถที่จะคิดแบบว่าวิเคราะห์อะไรได้มากมายขนาดนั้นนะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเอเลี่ยนเนี่ยมันเป็นคนที่ควบคุม เอ ไอ อีกทีหนึ่งโลกเราก็จะถูกลุมโดย เอ ไอ ที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับและถูกควบคุมโดยเอเลี่ยนอีกทีนี่คืออีกหนึ่งพล็อตหนังคุณเอาไปสร้างหนังได้เลยเนี่ยโอ้มันหายไปนานเหมือนกันนะไอ้พวกหนังแบบเกี่ยวกับ เอ ไอ ยึดครองโลกหรือไม่ก็มนุษย์ต่างดาวเนี่ยไอ้เรื่อง Late Night ผมไม่ได้ดูแต่ว่า เนี่ยมันเป็นดราม่าอยู่เนี่ยเนี่ยไอหนัง Late Night เนี่ยมันโดนดราม่าใช้ภาพ เอ ไอ ประกอบหนัง ผมก็ตั้งคำถามเลยนะเว้ยว่ามันผิดอะไรมากมายขนาดนั้นเหรอแต่บางคนเขาก็ไม่ชอบจริงอะเนาะอันนั้นก็แล้วแต่เขาอะมันจะมีไอ้พวกพืชนะครับไอ้พวกพืชที่มันตัดต่อพันธุกรรมอะพืช จี เอ็ม โอ อะแล้วมันเหมือนมันก็จะมีคนยุคก่อนที่เขาแบบว่าเหมือนกับไม่ชอบการตัดต่อพันธุกรรมเลยเพราะว่าเขามีความเชื่อในพระเจ้านะเขามีความรู้สึกว่าพระเจ้าเขาสร้างสรรค์พืชพวกนั้นออกมาแล้วแบบมนุษย์อะก็ดันไปเปลี่ยนแปลงธรรมชาติให้พืชเหล่านั้นน่ะมันไม่เหมือนเดิมแต่ถามว่าปัจจุบันเนี่ยผัดกะเพราผักชีต้นหอมมะเขือเทศหรืออะไรก็แล้วแต่แตงเมืองแตงโมอะไรอะครับกล้วยก็ได้ส่วนใหญ่อะมันก็ถูกการแต่งเติมอะไรต่างๆจากพวกมนุษย์อยู่แล้วอะครับอย่างเช่นกล้วยอย่างเงี้ยจริงๆมันมีเมล็ดนะทำไมมันถึงได้ไม่ได้มีเมล็ดอะเพราะว่าเขาก็ปลูกให้มันกลายเป็นกล้วยที่มันไม่มีเมล็ดอะครับสุดท้ายมันก็กลายเป็นเรื่องราวปกติพื้นฐานที่ทุกคนแม่งเป็นไปมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันไปแต่ว่ามันมันก็ทำให้นึกย้อนกลับไปว่านั่นแหละครับในยุคสมัยก่อนหน้าคนพวกนั้นเขาก็แอนตี้พวกอะไรพวกนี้นะปัจจุบันก็ยังมีคนแอนตี้อยู่เว้ยแบบปิดกั้นอะไรแบบนั้นโลกมันก็ไม่พัฒนาดิครับมันก็เหมือนกันกับการ เอ ไอ ที่แม่งบอกว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่แม่งเริ่มมาใหม่ๆแล้วแบบผู้คนพวกนี้แม่งแอนตี้ เอ ไอ เพราะว่ามันกลัว เอ ไอ ฉลาดเกินไปแล้วแม่งยึดครองโลกแล้วมั้งครับเป็นนักวาดแม่งฝึกวาดมานานหลายสิบปีอะไรเงี้ยแล้วพอลากูวาดเก่งขึ้นมาจู่ๆ เอ ไอ วาดภาพมันก็บูมขึ้นมาอะไรเงี้ยแทนที่กูจะได้ใช้วิชาที่กูฝึกฝนมาเป็นสิบปีสุดท้ายแม่งก็สูญเปล่าโดน เอ ไอ แย่งงานประมาณนี้มั้งอารมณ์ความรู้สึกที่ก็เข้าใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเทคโนโลยีมันต้องพัฒนาครับผมไม่รู้มันจะเป็นข้อดีหรือเป็นข้อเสียเลยก็ไม่รู้นะโอ้เอาจริงๆนะถ้าเป็นแบบยุคก่อนหน้ามันก็จะมีพวกการตัดต่อภาพแบบอย่างว่าถูกไหมเวลาโลกมันพัฒนาไปส่วนใหญ่กฎหมายมันต้องพัฒนาตามกฎหมายปัจจุบันมันก็ยังคงหยุดนิ่งอยู่เลยเรื่องกฎหมายมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลากฎหมายมันก็ไม่ได้ครอบคลุมอะเนาะมันก็คงจะมีคนที่แม่งใช้ เอ ไอ ในทางไม่ดี <laughs> มีภาพผมอย่างเงี้ยอ่ะสมมติมีคนแบบอาจจะชอบผมมากแล้วก็แบบว่าอยากเห็นซิกแพคของไอ้หานี่จังเลยอะไรอย่างงี้ก็ไป generate เอ ไอ ครับคือถ้ายกตัวอย่างเป็นผู้หญิงเดี๋ยวหาว่ากู sexual harassment ไงกูต้องยกตัวอย่างเป็นกูเองนั่นแหละจะได้ไม่ได้ดูอะไรมากมันเป็นเรื่องที่แบบกฎหมายมันไม่ได้ครอบคลุมในส่วนส่วนนี้ถ้ามีเทคโนโลยีแล้วมันไม่ใช้มันก็เสียดายของอืม